เพลงแร็ปงองู PPP PaPaPong โย มาสภากาชาดอยากจะฉีดวัคซีนกันโรคไข้เหลืองก่อนที่จะบินไปประชุมที่เคนย่าเกี่ยวกับโครงการ Open Cellular ได้โอกาสเลยแวะมาเที่ยวที่สวนงู เป็นที่ทั้งสนุกและให้ความรู้เจอโปสเตอร์แสดงงูที่พบได้ในกรุงเทพและในปริมณฑลอาณาเขต เริ่มจากงูพิษเขี้ยวหน้า พิษร้ายแรงอันตราย งูสามเหลี่ยม งูเห่าไทย งูแมวเซา งูเขียวหางไหม้ กลุ่มสองงูพิษเขี้ยวหลัง พิษไม่ร้ายแรง งูเขียวปากแหนบ งูลายสาบคอแดง งูสายรุ้ง งูกระด้าง งูงวงช้าง งูปลิง งูหัวกะโหลก สกุลงูปี่แก้ว งูเขียวพระอินทร์ กลุ่มสุดท้ายงูไม่มีพิษ หลามเหลือมคล้ายกันแยกได้ก็ต้องคิด งูปล้องฉนวนสร้อยเหลือง มีสีดำมันแววแถบสีเหลือง งูทางมะพร้าว งูลายสอ งูสิงลาย งูก้นขบ งูแสงอาทิตย์ งูดิน เจอกันก็ไม่อันตราย โย่